สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ อ่า ผมกับลิ้นครับกลับมา พบมาพ้อกันอีกนะครับวันนี้ เอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นมื้อดีมื้อนึงนะครับเนาะ สำหรับ แอดมินสำหรับผมเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับ เอามา ฝากพี่น้องทุกคนเนาะครับมื้อนี้ เป็นเรื่องอย่างเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ ได้รับเงินจาก ยูทูป นะครับเนาะ เป็นครั้งแรกที่ได้รับเงินจาก ยูทูป อ่า ที่จริงอ่าทาง ยูทูป เขาก็แจ้งมาว่า ได้โอนเงินจากสิงคโปร์นะครับเนาะจากสำนักงานสิงคโปร์ เข้าบัญชีธนาคารให้เฮาแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดมีนา หลังจากได้รับรหัสพินวันที่สิบแปดนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด เขาก็ส่ง อีเมลมาแจ้งนะครับว่า ได้โอนเงิน เข้าบัญชีให้เฮาแล้วนะครับ แต่ว่าวันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นวัน พฤหัสกับวันศุกร์นะครับ มันติดติดอยู่วันพฤหัสกับวันศุกร์ เงินก็เลยบ่บ่ เงินก็เลยมาบ่ฮอดจักเที่ยนะครับนะก็เช็คในเช็คยอดในบัญชีก็เงินก็ยัง บ่เข้ามานะครับ ก็รอตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพอดีติดเสาร์อาทิตย์นะวันที่ยี่สิบสี่ก็ ตามที่เขากำหนดไว้ก็คือบ่เกินวันที่ยี่สิบสี่ แต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่นั่นมันเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ ก็พอยี่สิบห้าวันจันทร์ก็ ก็เช็คยอดเงินก็ยังบ่มานะครับเงินจาก ยูทูป ก็ยังบ่เข้าบัญชี ก็ ก็รู้สึกใจบ่ค่อยดีปานใดนะครับเนาะก็ก็รอรออยู่ตลอดนะครับก็เช็คบัญชีตลอด ก็พอดีตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็ประมาณก็น่าสิประมาณจากช่วง หลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับยอดเงินค่อยเข้ามาในบัญชีเฮานะครับเนาะเพราะว่าการโอนเงินมาจากต่างประเทศมันก็ มันใช้เวลาแน่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก่อนนอนก็ได้เช็คยอดทีนึงอยู่ก็บ่มีนะครับ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ ก็มาเช็คอีกเทื่อนึงก็ เงินรายได้จาก ยูทูป มันก็เข้ามาในบัญชีเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าสิได้เท่าใดนะครับ รายได้จาก ยูทูป ว่าเฮาทำ ยูทูป นี่เฮาได้เงินจริงนะครับ แต่คือจังหลายๆคนว่านั่นล่ะว่า ทำ ยูทูป มัน มีรายได้จริงบ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก เทื่อนึงนะครับนะที่ออกมาเว้ามายืนยันให้พี่น้อง เขาฟังว่าทำ ยูทูป นี่มันได้เงินจริงนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็สิเลี้ยวเข้าธนาคารนะครับ <laughs> ธนาคารกรุงศรีนะครับนี่ เพื่อที่สิเข้ามากด เงินล่ะครับ เงิน รายได้จาก ยูทูป นี่ละ ขอจอดรถก่อนนะครับ จอดรถหน้าตู้ เอ ที เอ็ม นี่แหละครับ อ่า เดี๋ยวสิลงไปกด เงินนะครับเนาะรายได้จาก ยูทูป ว่าสิได้เท่าใดนะครับ นะครับโอเค กดเรียบร้อยแล้วครับ ครับ อ่ากดเงินจาก ยูทูป มาเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็บ่หลายหรอกครับ <laughs> อ่าทำอ่าสร้างรายได้มาตั้งแต่เดือน หนึ่งนะครับเนาะเดือนหนึ่ง อ่าก็ ตัดยอดวันที่สิบสองนะครับ อ่าแล้วก็เดือนสองก็ตัดยอดวันที่สิบสองคือกันนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ สองเดือนนะครับเนาะนี่เงินเงินที่ไปกดออกมาเมื่อนี้ที่รายได้จาก YouTube ก็คือ อ่าสองเดือนนะครับ สองเดือนแรกที่เขาสั่งรายได้มาก็ ร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็ประมาณร้อยร้อยกว่าเหรียญนะครับเนาะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า เพราะว่าก็ ทาง YouTube เองก็บ่อยากให้บอก รายได้นะครับเนาะก็สิบอกพี่น้องไป ทำนี่ก่อนนะครับว่า สองเดือนที่เขาสั่งมาสั่งรายได้มาก็คือร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ ก็บ่หลายปานใดเนาะครับเนาะก็หลักพัน อ่าเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่า อ่ารายได้จาก YouTube นี่เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังได้แน่นะครับเนาะ โอเคแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ อ่าจอดแล้วครับร้านยาง อ่ามื้อนี้สิมาเปลี่ยนยางรถเนาะ อ่ารายได้จาก YouTube อ่าเบิ่งว่าสิมาเปลี่ยนยางรถมื้อนี้ว่าสิได้จักเส้นนะครับเนาะ เอาสองหนึ่งห้า ครับลองเบิ่ง ว่า โอ้ย เราจะได้เปลี่ยนก็ตั้งโดน <laughs> แลนบทตัวจนว่า ครับ นี่ละจะได้เปลี่ยนยางกับเขานี่ละ รายได้จาก YouTube เปลี่ยนยาง แต่ว่าได้พอสี่เซนนะครับก็ที่ได้อยู่ อ่าประมาณสองเซนนี่ละอ่าอีกสองเซนแล้วก็ ต้องควักกระเป๋าเติมนะครับเนาะ ศูนย์
ครับทุกปีวะสงกรานต์
ยังก็ครับ
กลับบ้านทุกปีวะสงกรานต์
ครับทุกปีครับรวมญาติ <laughs> พี่น้องพ่อแม่กับ ผู้เฒ่ากับพ่อสำบายน้ำล่ะ ไปเยี่ยมผู้เฒ่าพ่อพ่อกับแม่ก็อายุหลายแล้ว
นี่ผมก็โอนเงินให้เลยพูดมันอยู่อะไรเว้ย
แมน ผมก็เพิ่งโอนไปเมื่อเช้านี่เอง ก็โอนไปให้ไส้ให้ซอยนี่ละแล้วก็ เวลาเข้าไปเขาก็ไปอีกแค่นึงเอาไปให้แค่นึง
โอนเงินให้ ลูกเมียนึงลูกหมาได้ได้เงินหลาย ไปไปมาไทยก็ลำบาก
อืม ไปด้วยเจ้าลูกเรียนจบแล้ว
จบแล้วทั้งสองคน ลูกสาวเป็นพยาบาล
อืม
ลูกชายเป็นทหาร
นั่นเห็นบ่
ใช่ เมษาเนี่ยจ้าอีกมั้ง
ไอ้ลูกผมนี่ติยังเรียนท่านจบอยู่นี่